กราบนมัสการครับปู
ค่ะกรารนมัสการ
เจริญเจริญเจริญ
อ่ะครับ
เจ้าค่ะ
เจริญ
ทำบุญน้ำปูครับผม
เจริญเจริญดีไม่แห้งตกมันตกมัน
นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นะครับ
เมื่อไรตัวได้เนาะ
บ่หลายตัวเน้นบน
เดี๋ยวเนาะ
นี่ครับ ปูว่าเน้นบนชุดนี้เลยนะปูเนาะ ครับ
ไม่คิดว่ามัน
ชุดนี้เลย
มันจะเข่าเนาะ
ครับผม อืมแปดสอง ปูนี่เนาะหกเจ็ดบ้านนี่เนาะปูเนาะ
ที่ใดเก่าเนี่ยนั่นนาน
ครับ อืม
แต่มันเป็นเป็นไม่กี่
มือว่านก่อนเที่ยงว่าจะมาหาปูที่ปูธรรมดานี่ผม
เมื่อวานนี่บ่
ครับ
เมื่อวานนี่เพิ่งโกโปได้มากกับบ่พอ
โอ้แมนมากกับพ่อแมนครับผม
โอ้ค่ะ
ไปโลโปสว่าง
ครับ
วันศีลสิบืสิบห้าคำน่ะ
อ ม นี่ครับ นี่ปูขยับ
มากกับบ่พอ
นะครับเนาะ แปดสองเจ็ดนะครับผม เจ็ดแปดสองนะปูเนาะ
นาน
เน้นบนกับปูวาหางเดียวไปเลย เนาะครับนี่ครับแปดสองตัดสองตัวแค่สองเจ็ดกับแปดสองเท่านั้นชุดบน โอ้มาแล้วปูเขาพรรษาเขาแล้วครับ
ที่ได้นะครับขนาดนั้นเนาะ
ครับปู
นี่ก็บริที่กันพวกก็บริที่ได้ละผมว่าผมว่าเขามันตายนะเลยบ่นั้น
ผม
ค่ะ
อืม อันนี้เขากันปู ได้คืน
กันที่สามทั้งสามตัวเลยบ่
แม่นครับหกหกกลับเลยครับ
อืม
อืมแต่ว่าตัวนี้พันบอกกันดิ
แปดสองเจ็ดสองนี่ตี
กันคือกัน
อืม
แปดสองแปดสองสองแปด
กันแต่สองเจ็ดนี่ เนาะครับพี่แล้วปู เป็นหาเจ็ดกระบอกนะปูเนาะ
แต้มเดียวเนาะ
คันหาเจ็ดพ่อจะได้ปู ได้ทำบุญทำนำ
อืม
ครับ
ก็คือเก่านั่นเนาะนี่ก็ได้
ลอตเตอรี่ก็ได้หลายปูซื้อไว้ก็ซื้อไว้ หลายตัวนี้
แต้มเดียวเนาะหกห้าเจ็ด
ปู
หกเจ็ด
นี่นะครับ หกเจ็ดตัวนี้ เอาท่านผู้ชมปูว่าได้ตองวดแล้ว นะครับนี่ครับสามตัวแตก
แต้มมาขึ้นนี่ก็ได้
ครับผม เอาให้ปู
มันก็จะไม่หลายตัวคือเก่าคือเก่านั่นแหละ
มาปูครับ
มันนี้มันที่หนึ่งเลยเนาะหนึ่ง
ครับวันที่หนึ่ง
หนึ่งกันยาเลยเนาะ
กันยาครับผม
หนึ่งกันยา
หกแปดเจ็ดแปด ห้าหกโอ้ห้าหกดีกว่าปูงวันเนี่ย แปดหกหนึ่ง อืม
เก่านี่แหละนี่แหละ
หกหนึ่งหกแปดแค่นี้บ่ปู
แม่นคือเก่า
ครับ อันนี้เป็นชุดนี้เป็นล่างบ่ปู
อันนี้ล่างนี่บนคือเก่าอันละ
อ๋อ เอาปูเขียนเน้นให้นะครับผมวันนี้ ครับ อืม มีแต่เลขพี่น้องของปูงวดเนี่ย
อืมพี่น้องคือเก่า
เลขพี่น้องคือเก่าเนาะปู
ถ้าทำนี่แหละ
<laughs> ครับ
ว่ามันอยากให้หลายตัวคือเก่า
บ่หลายโตมาปู
แม่น
หกแปดนี่เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น ว่าบนล่างไว้ก็ดีกัน
ค่ะ
ชุดนี้ล่าง
อืม
ครับ ชุดนี้บนมาปู
แม่น
เน้นบน ครับ อืม
บ่ให้หลายตัวคือเก่านะซ้ำนี่ละมันมัน
ค่ะ
บ่อยากให้หลายตัวมันมันได้ซ้ำนี่นะ
ครับ อืม สามตัวแตกตัวปูต่อแปดหนึ่งบ่ตัดเห็นบ่ปู
บ่ตัดตัดบ่ตัดเอา
อ่าตัดคืองวดอ่าตัดคืองวดนี้ให้
เรื่องนี้แหละ
ครับนี่ตัดคืองวดนี้ ครับงวดนี้ตัดแปดสองกับสองเจ็ดปูก็ตัดหกหนึ่งกับหกแปด ครับสังเกตนี่ครับปูว่า เน้นบนเนาะปูเนาะ
แม่นเน้นบน
นี่ล่าง
นี่ล่าง
อืม
ต้องตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ย
ครับ เจ็ดแปดนี่บ่ปู
เจ็ดแปดนี่นะ
ครับผม อืม แปดหกหนึ่งโอ้แตะวันเลขนี่เนาะปูเนาะงาม
แม่นนะ
แปดสองเจ็ดเนี่ย ท่านผู้ชม
คิดว่ามันที่เขาสามตัวเนาะ
ครับ
เมื่อเขาสร้างสามตัวเลย
อืม
มันเคยยังหลวงปีนั้นผมเขาปีกานี่
ครับ
แต่ปีไก่มันเขายังหลวงมันเขาสามตัวตรงเลย
ครับปู
งวดหนึ่งหาเก่า
ครับผม
เขาเขาสามตัวตรง
ครับ
ยังหลวงนะ
อืม งวดนี้ก็เกือบตรงเนาะปูเนาะ
แม่น
แปดสองเจ็ดแต่ว่าสองตัวก็ถือว่านี่ตรงเป๊ะเลยแหละครับผม
ผมว่าแปดเป็นหลักร้อยมันเป็นเจ็ดเป็นหลักร้อย
เจ็ดเป็นหลักร้อยเนาะปูเนาะอืม แปดหกหนึ่งปูงวดเนี่ย
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหกหนึ่ง
เน้นหกหนึ่ง
เน้นหกหนึ่งติปู อืม ห้าหก งวดที่แล้วก็มีห้าหกดีครับ ห้าหกห้าเจ็ด
หัวยังบ่ถิ่มอยู่
<laughs> แต่ว่าหาเจ็ดนี่บ่ ตัดไปบ่ปูหาเจ็ดบ่มีบ่งวดเนี่ย
ตัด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 ออก
ครับ
เพราะว่ามัน มันวันศุกร์
วันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์เน้นเน้นที่หก
ครับ หกแปดเจ็ดแปด ห้าหก นะครับท่านผู้ชม นะครับปูชุดนี้จะเน้นล่าง
อันนี้ อันนี้สูตรหนึ่งอันนี้ก็สูตรหนึ่งคนละสูตรได้นี่นะ
คนละสูตร
แมน
กับ
สองสองสูตร
อืม
สองสูตรแต่ว่าชนกันที่หกแปดมาค่ะปู
แมนชนที่หกแปด
ครับ
ค่ะ
เน้นบน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่มักตัวนี้
ครับผม
อืมมักเจ็ดแปด
อืม
ครับ
มักเจ็ดแปดที่ปู อืม เอาเนาะครับ ได้ตองวดเลยครับท่านผู้ชม สามตัวแตกอีกเนาะปูเนาะ โอ
หายมัน้มาที่เมื่อกี้กับนี่คือเก่า
ครับ
หก
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่งน่ะ
แปดหกหนึ่งหนึ่งจะบอกมาอยู่หลักร้อยบ่ปูจะบนหนึ่งแปดหกบ่ปู
หนึ่งมันสมัครกี่หลักหน่วย
<laughs>
มือนี้เด้
ค่ะ
ครับ
บ่ม้วนถูกนี่เด้
ครับผม อืม
หนึ่งกี่หลักหน่วย
ครับ เอา
คันจะกันตัวนี้ก็ได้ตัวนึงแต่ว่าไม่อยากไม่อยากขายตัวคันกันนึงกัน
ตัวใดปู
คันกันนึงกับเจ็ดหนึ่งก็เห็นนะตัวนึงนะแต่ว่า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 จะไปกันหลายตัว
เอาปู เขียนกันไว้ก็ได้ปู
ค่ะ
กันไว้ให้ เอฟ ซี มันหาผู้คนมัก
ครับมันมากเนาะ
งวดเมื่อกี้ก็มักหลายได้ปูเจ็ดหนึ่ง
นี่กันเรื่องนี้นะ กันไปตัวนึง
ครับ กันนะปูเนาะอืมเอาคือว่าถ้าบ่หกหนึ่งก็คือเจ็ดหนึ่ง
กันไว้ อืม
แค่นี้แหละครับบ่หลายตัวหรอกครับ
กัน กันเรื่อยๆกัน
อ่าปูก็บ่อยากให้หลายตัวคืองวดที่แล้ว งวดที่แล้วแค่สี่คู่เท่านั้นห้าหกห้าเจ็ดสองเจ็ดแปดสอง
อันนี้ก็ใส่มาจากนี่ตัวนี้ก็อะไร
นะปูนี่งวดที่แล้วนี่แค่สี่คู่
อืม ใส่มาจากสองตัวนี้
ห้าหกห้าเจ็ด สองเจ็ดแปดสองสามตัวก็แปดสองเจ็ด นี่ครับงวดนี้ แคปหน้าจอเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อแปดหกหนึ่ง
สุดสุดนี่
หกหนึ่งหกแปดกันเจ็ดหนึ่ง
สุดสุดนี่ถ้าไม่ได้เน้น ตัดเน้นทางนี้
เน้นตัวไหนปู
นี่ เน้นตัวนี้เน้นทางเดียวนี่
เน้นเจ็ดแปดเลย
แมน เน้น เน้นเจ็ดแปด
เน้นเจ็ดแปดท่านผู้ชม
อ่า
เลขพี่น้องมาอีกปูว่า คือหกเจ็ดงวดนี้จะเป็นเจ็ดแปด
อันนี้ร่องร่องนี่นะ ร่องร่องนี่นะ
ครับผม
แต่ก็ตะบนตัวร่องก็สิ
อืม ครับ
อันนี้เน้นเจ็ดแปด
เน้นเจ็ดแปดนะปู
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่แหละ
ครับผม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ <coughs> งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
เดี๋ยวถ้าฟันสิไล่ไปบอกดอก
ครับปู ที่จริงเมื่อวานว่าจะมาให้ปูยำธรรมะกับพอปูท่านผู้ชมเพราะว่า
มันมากกับพ่อ
ย่าน เอฟ ซี นะครับ เพิ่นลืมตัวเลขเมื่อวานนี่ธรรมะยำกับพอปูจะมายำให้ปูยำให้แหละก็จะเป็นแปดสองเจ็ดเนาะเมื่อวานเนาะปูเนาะ
แม่นนั่นกับตัวเก่าคือเก่าเพราะว่า
อืมตัวเก่า
พอพอพอเรียกว่าเปลี่ยนนี่แล้วนะ
ครับ
หายหายไปแล้วก็แล้วเลยนะ
ครับแต่ว่าที่มาอยากให้มาย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นตัวเลขอีกนะปู
ไปลงไปไปทางโอโป วันกินหาคำ
เอา <laughs> ท่านผู้ชม กับแคปหน้าจอครับชุดเน้นบนปูสามตัวแปดหกหนึ่งเด้อครับท่านผู้ชมแตกอีกแท้ๆหกหนึ่งหกแปดกันเจ็ดหนึ่งล่างหกแปดเจ็ดแปดห้าหกนะครับเน้นที่เจ็ดแปดปูวานเน้นที่เจ็ดแปดครับ
สุขมันมัน
กราบขอบบุญ
นี่เงินใส่สุขมันบัวอะไรกันลำด้วยลำด้วย
ครับสาธุปูกราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้า